อ่ะซ้อมก่อนซ้อมก่อนให้ซ้อมคนละหนึ่งรอบครับ ให้ซ้อมคนละหนึ่งรอบ
พาเลยเหรอ สอนเข้าเวลา
ให้ซ้อมคนละหนึ่งรอบก่อน
ชนะแล้วเฮ้ย ให้ซ้อมคนละหนึ่งรอบตั้งวิดีโอเหรอเนี่ย
เสายังไม่โดนเลยอ่ะ
ว่าให้ซ้อมคนละหนึ่งรอบนี่อ๋อยังไม่ถ่าย ให้ซ้อมก่อน
กำลังไปเล่นสองสนามเลยนะสนามที่สามแล้วนะ ทำไมบอเนี่ย ไปน่ะ นั่งเลยแล้วฝน
โอ้รองเท้านี่สั่งนำเข้ามาละครับ
โอ้เยี่ยม
เตรียมพร้อมขนาดเลย เรานี่
กัน โอ้ยป้านี่มันเอียงหน่อยอะป้า
กันน้ำ
ป้าต้องเอาหันนะ
ทดสอบความสามารถ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เอาแต่
รอตากล้องครับตากล้องมาละ
รอตากล้องก่อน
แล้วกล้องยังไม่มา
เฮ้ย
โอ้เยี่ยม
อย่างนี้นี่รอเข้าไป
ใครนี่
นี่กำลังกำลังลองนะ
เข้ารอบสองนะเนี่ย ใช้เข้าเข้ารอบสองเลยนะ
เอาอย่างหันแหววมันสื่ออยู่หั่นน่ะ
พร้อมยังพร้อมยัง
โอ้โห หลวงหลวงนี่ต้อง
ใครมี
ต่อไปหลังพุทธเก้าปะหลวง
เนาะหลวงตัวหลังเท่ก้า
เดี๋ยวก่อน หญิงชายเท่ากันหมดนะครับผมขอ แนวนี้ ตรงนี้เลยนะ โอเคพร้อมยัง พร้อมนะครับเดี๋ยวผมขอเปิดคลิปก่อน
เอ๊ะเดี๋ยวผู้ชายเราตัดเราให้พี่ตุ้มแล้วก็เปิดปั๊บให้เขาออกไปเลยดีกว่าเพราะไม่เข้าอยู่แล้ว ตัดโอกาสเลย
พี่พี่ตุ้มพี่ตุ้มเจ้าของสนามเป็นคนเปิดก่อนคนแรก
อ่าเชิญครับ
เข้าเข้าเข้ารอบไปเลย
ไกลขนาดนั้นใช่เหรอ
ครับ
ฮะความไกลขนาดนั้นใช่เหรอ ไป
อ่าเดี๋ยวผมเปิดคลิปก่อนนะ
พี่ตุ้มยังไม่ได้ซ้อมเลยอ่ะ ไม่ซ้อมเหรอ
ไม่ต้องซ้อมแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิดคลิปก่อน สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะตอนนี้ผมยังอยู่ที่สุขภิรมย์คาเฟ่ครับหลังจากที่เมื่อสักครู่นี้เราเปิดหมวกกันไปคนละรอบฝนตก แล้วก็ตอนนี้ก่อนที่จะสมาสมาชิกจะเดินทางกลับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่หนองเลงทรายกันนะฮะแล้วก็ก่อนกลับผมมีลูกฟุตบอลนะฮะให้สมาชิกได้ลองสนุกสนุกกัน shooting ครับมีโอกาสแค่ครั้งเดียว ใครยิงพลาดออกจากเกมใครยิงเข้ายิงต่อเหลือคนสุดท้ายได้ลูกฟุตบอลลูกนี้ไปนะครับพร้อมลายเซ็น G-Folk นะนี่ ส่วนลูกนี้ครับผมเห็นพ่อหลวงกมลถือเข้าถือออกกระเป๋ากางเกงหลายรอบแล้วยังไม่สามารถที่จะแข่งขันกับผมได้สักทีผมอยากจะเล่นกับพ่อหลวงกมลมากแต่วันนี้โอกาสพิเศษนะครับวันเกิดแม่หลวงครับ ขอมาเป็นของขวัญนะครับเป็นโลโก้ G-Folk นะครับนี่ เชิญแม่หลวงครับผม อ่า Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขภาพแข็งแรงนะครับ อันนี้ไม่ต้องชิง ได้ไปเลย โอเคครับ ถือว่าดวงสมพงษ์มากครับมาในวันเกิดด้วยครับโอ้ อ่ะ เอาละครับพร้อมแล้วลุยเลยนะฮะ
หรือว่าอยู่ที่แม่หลวงจะให้รางวัลอีกก็ได้
<laughs>
ที่หนึ่งที่สอง
หนึ่งสอง
คนที่หนึ่ง
ไม่เข้าเลย
เอาแล้ว โอกาสเดียวนะครับ โอกาสเดียวนะครับ คนต่อไปมั่นใจมาเลย
ไม่แน่ลูกฟุกเขาเข้าอาจจะชนะ ถ้าเข้า
มาดูครับ
ได้เปรียบเลยถ้าไม่เข้ากดดันเลย กี่เมตรเนี่ย ห้าเมตรได้นะ
โอ้ กองเชียร์
แล้ว
คอเอียงเลย
ปหลวง ปหลวง มาต่อคิวเลย มาไหมครับ ชุดติงครับ ลูกเดียวลูกเดียว
แล้วพี่นา ไปเล่นแล้วมันออกลูก
เฮ้ย
ยากอยู่
มาละ
ซ้ายเหมือนกัน
มันไม่เบานะน่ะ
มันโค้งหน่อย
มันโค้งไงข้างบนมันสูงไงพอลงมามัน
ลุงชัยครับลุงชัยมา
ไปรวยมาแล้ว อ่ะพี่เดิน เขาแย่งกันเราไปเลย
ยังไง อุตส่าห์เบอร์เลยมาถึงได้เลย เออ
เอาซ้อมทุกวันซ้อมทุกวัน ซ้อมทุกวันซ้อม
ไม่ดีไม่ดี
ซ้อมทุกวันซ้อมทุกวัน
เห็นไหม เอาไม่ผมไม่ตีนี่เข้าเลยเนาะ
แบงกึ่งครับ
แบงกึ่งแบงกึ่ง
แบงกึ่งครับ แบงกึ่งก็ตำรวจไง เข้าซี่
เอาละตอนนี้ขึ้นแท่นไปแล้วหนึ่งครับ
ไปสตาร์ทรถรอได้
นี่
ก็หันไปหลวงได้เลยมาเอากับหลวง
หลวงได้ลูกแล้ว
ไปตรงนั้น หมดเลยนะไปตรงนี้หมดเลยนะ
มันมาดู
ดวง
โค้งไง
ตรงเนินล่าง
เนิน
ล่าง
ตลบ
สังเกตดูมันจะมันจะข้าม
ขนาดหยอดยาดีเลยมันจะไหลมาเดี๋ยวผมจะเอาทรายลงให้หมดเลยตรงนี้ให้มันเป็น
มันจะ
เข้า
เปลี่ยนทิศทาง
อ๋อมียันด้วยเสียบนะ ยันเสียบอ่ะ
ขึ้นรถเหรอ
ยันทะเลนะ
ยันทะเลยันทะเล
ยังมีเพิ่มไหม
เข้าแล้ว
เข้ายัง
ยันแบบที่ต้องไปเสี่ยงแต่ก็
โอ้ยพวกนี่
แม่งเลย
เอาตัว เอาตัวเอาตัว
เก้า โอ้เกือบเข้า
โอ้เก็บได้แหมลูกแล้วนะ
ลูกก็
เอาคนเดียวก็ได้ไปเลยอ่ะ
น้องก็มาครั้งแรกเหมือนกัน น้องข้างหลัง
เกือบได้โอ้ไม่มันงามเนาะ
ผ่านไปแล้ว
ต่อได้เลย
มีการต่อครับใช้หญิงเท่าเทียมกันนะครับ
แต่ฉันด้วยกับประธานตี
แล้วถือเอาไม่มานี่เราย้าย
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหันว่าหันว่าชุดมันงามนะ หันว่าชุดมันงามนะมา มา
ความยาวบ้าง
เข้าไว้เข้า
เออ
เลยเลยยาย เอาเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไอ้คนเข้าก็รอลุ้นเนาะ
ลุ้นลุ้น น้อยลงน้อยลง
น้อยลงแล้วน้อยลงแล้ว โอ้
เมื่อกี้ติวมาแล้วนะเนี่ยประธานตีศักดิ์ติวมาแล้ว แต่ว่าติว ซ้อมมาครับอาจารย์เมื่อกี้นี่
โรจับมา
ว่าอยู่เนี่ยประธานกับ อาจารย์เจ้า
ซ้อมมาได้ผลเลยครับ
ผลเลย
มาล้น
สัตว์ติวมา
เข้าแล้ว โอ้ย
ยัง เป็นอาจารย์นั่งอย่างนี้กับติวลูก
ใกล้เคียงได้กับใกล้เคียง
พ่อรู้
ฮะใกล้เคียง อ่าเราเปลี่ยนรางวัลนิดหน่อยนะครับ
เออเอาละว่าชิงกันแล้ววะปางกุล่อปางกุล่อเข้าสู่คนเลย
มาคู่
ปางกุล่อสองคนแล้ววะ
ปาปุล่อมาแข่งกันเอง
ก็เราถ้าสองคนนี้เราผัดเอาไปไว้บนดอยเลย
เฮ้ยแบ่งครึ่งเลย
ไม่ต้อง
แบ่งครึ่ง
เราเราต้องทิ้งให้รู้ก่อน
อ๋อ
ต้องทิ้งให้รู้ก่อน
เอาไม่แน่นะไม่แน่นะ
เหลือสามคน
เอาละ
ครับ
เอาเลยครับ
เสียง แม่นมาก
เขาละเอา
รอดไปแล้วรอดไปแล้ว
เนี่ยรอดเก่งไปหนึ่งคนละ เหลืออีกสามคน
ลูกไม้
ไม้ใหม่ลูกใหม่นะคะ
อ่าประเดิม
ไม้
ได้ลูกใหม่ไหม
ถ้ามันกระแทกแรงๆ
เฮ้ยใส่เข้า
เอาเลย ไม่ตันไส้อ่ะ
ขอขอป้องกันลูกฟุตบอลครับเด้อ
เอาเลย
เนี่ยตีแล้วไม่เหรอ
ถ้าตีมาเข้าใจมามันลูกเนอะ
อันนั้นชัวร์กัน
เอาสุดท้ายครับผมเอาอีกอย่างนี่
ให้เขาไปตีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนหนึ่ง
อ่ะยังมีอีก
ครบละอ๋อเหลือละของหมดเลย
ร้องนะ
มาต้องร้องเอาแต่เลย
เอาแต่
อ่า
แล้วเข้าไปเลย
พี่นาง พยายามคิดว่าลูกนี่เป็นหัวอ่าพอปิยะ แล้วเดี๋ยวมันจะตีเข้า
คนเลยคน
มาเลยมามามาเลยมาเลยอ่าได้หมดครับโอกาสได้หมดครับ มาเลยมาเลย
เอามาเลยมาเลยยังไงก็ไม่ไปไหนแล้วปางบุรอดทั้งนั้น
นี่เขาก็ตีเป็นอยู่
ขอท่าปนดู นี่ก้า
นี่
เอาชิง
อ่าชิงชิงชิง
ชิงเอานี่เลย
ลูกลูก
อ่า
ลูกนี่อย่างไรก็เข้าปั๊มโลดเลย
เอาไหน
จะได้วัดเลย
วัดกันไปเลยระยะนี้พอ
ถ้าสองคนนี้ไม่เข้าเริ่มใหม่นะ
ได้เปรียบเนี่ยซ้อมทุกคืนนี่นะครับ
ถ้าไม่เข้าเริ่มใหม่นะ
เอาละมา
อันนี้เขามาซ้อมทุกคืน
ทุกวันทุกเย็น
ไม่เข้านี่เสียเสียเจ้าของสนามนะ
ซ้อมทุกเย็น
เหลือสามค่ะ เราก็จะได้เริ่มใหม่แล้วเนี่ย
ไม้มันดีโอ้
ไม่ต้องเข้านะ
ยังไงยังไง ถ้าไม่เข้าแข่งใหม่ใช่ไหม
สองคน
สองคนนี่แหละสอง
แข่งเอากันเข้าอ่ะอ๋อได้ลูกเดียวเออมันมีลูกเดียวแข่งเอาลูก ลูกโน้นได้ไปแล้ว
เยี่ยมมาก
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มอบหน่อยมอบหน่อยมอบหน่อย
ให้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 พี่ตุ้มพี่ตุ้ม
พี่ตุ้มครับพี่ตุ้มมอบหน่อยครับ
ถ่ายรูปเร็ว
มาถ่ายรูปด้วยกันหน่อยครับมา ขออนุญาตครับทุกท่านครับขอถ่ายรูปด้วยกันหน่อย
ไปไป
เร็วมาถ่ายรูปด้วยกันหน่อยไป
โอเคครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรูปให้กับสมาชิกก่อนตอนนี้เราได้ ทราบแล้วนะครับเจ้าของลูกฟุตบอลในการ shooting นั่นก็คือ เก้าผู้ร้องครับผ
หันหันหน้ามาหากล้องให้กัน
ม อ่ามานี่ครับแนะนำตัวหน่อย
เอาตรงนี้เอา
นี่ครับ
มาเฮ้มาเร็ว
เดี๋ยวเราขอถ่ายรูปก่อนตอนนี้เรารู้ผลแล้วนะครับอ่า
เร็วมาถ่ายเป็นพยานกันเร็ว
โอเคนี่นะถ่ายแล้วนะถ่ายกล้องกล้องภาพนิ่งภาพนิ่งภาพนิ่ง
อ่ายืนเลยครับยืนเลย ขอถ่ายภาพนิ่งก่อนนะครับ โอเค อาจารย์ครับขอถ่ายรูปเลยครับถ่ายรูปรวมกันนะครับ
เข้าถ่ายรูปครับ
เข้าไปครับ พิชิตพิชิตเข้าไปครับ
มามาครับทุกคนครับ
อ่าขอทุกคนเลยครับทุกคนเลยครับมาทุกคนเลยครับ
ถ่ายรูปครับ
รับไปแล้วรับแล้ว
เราไปยืนข้างนี้
อ่า
อ่ามองกล้องนะครับ หนึ่งสองกดไลค์หนะครับหนึ่งสองขออนุญาตเซลฟี่สักรูปหนึ่งนะครับ หนึ่งสอง โอเคครับผมขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไปไหนต่อ เลยไปแวะ
ไปแอลพอสนามหนองเล็งซ้ายกัม
ไปพานไปหนองเลี้ยงซ้าย
ครับเดี๋ยวผมจะพาสมาชิกไป ดูหนองเล็งทรายนะครับสนามฟุตบอลที่ผมทำ ค้างไว้แล้วเดี๋ยวเผื่อสมาชิกจะแวะเวียนไปเที่ยวเล่นสนุกสนุกกันครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณ ขอบคุณพี่ตุ้มนะครับ
โอเคครับครับสวัสดีครับ
เจ้าของสนามนะครับขอบคุณสมาชิกทุกทุกท่านนะครับ นี่โอเคครับผมขอบคุณประธานทิศักดิ์ครับ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่หนองเล็งทรายครับสวัสดีครับ
ไปทางไหนน้อง